มึงใจแข็งเกินไปมึงใจแข็งเงินไปมึงเมาอะไรเนี่ยมึงก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดไม่ช่วยเพื่อนเลยนี่ไงวะเฮ้ยมึงนั่งดีดีดิไหวเออมึงไม่ไหวหรอกพี่บาไปเนี่ยพี่บาแน่แน่เลยบอกมาเผ่อช่กูไม่ใช่บาร้อนแต่กูว่าใช่ กูไม่ใช่ไอ้บาร์ใช่เฮ้ยใจแข็งมากกูถามจริงถ้ากูเป็นไอ้บาร์งี้ทำอะไรกูวะกูว่าจะอ้วกไงพี่เป็นของพี่นะใช่ไหมได้ดิมาจบให้อ่ะจบจบจบได้จบเป็นการตัดสายตากูก็เหลือไปมองเออ